พี่ติวด้วยพี่ติวเป็นด้วยบอกเลย อุ้ยอุ้ยหลอกนี่อะ skyscraper ฮะ โดนระวัง steal ฮะ
Perfect step back.
เต็มมือเลยฮะ
With
เต็มไม้เต็มมือฮะ ขออีกทีดิเมื่อกี้พลาดแป๊บเดียว ลูกตกวายุโอ้ลูกตกวายุแล้วลมมันแรงขนาดนี้ได้ไงวะมันตกถึงได้ไงวะ เอ ดี อ่ะผมขึ้นเลยฮะโอ้ย โดนนะ ว่าเอ้ย Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ มีคนดูขอ เอ ดี มาฮะ วอลปล่อยบอลให้หน่อย First pick เอ ดี เลยฮะ mastery ห้า bug ครับอยู่ดีบอลลอยหายเข้าห่วงยัง bug อยู่เหรอไซออนอ่ะ เอา bug เหรอ อ๋อ bug บอลหายเหรออ๋อมันเพิ่งเป็นนะจริงๆมันไม่เคยเป็นเลยนะไซออนนะแต่ว่าวันก่อนอ่ะพี่ลองเข้าห้องซ้อมอ่ะ dunk อ่ะ dunk bug dunk แบบมัน warp dunk อ่ะ ลองเล่นดูครับไม่เอาโดนด่า เดอร์ตี้แบงค์เหรอแบงค์เล่นยานิสเหรอเจอ เอ ดี พี่
Ready for tip-off.
แบงค์มาใครวะเนี่ย ซินดี้
The offense is moving up the court.
แบงค์ โซโล่เหรอ
That was a successful pick and roll right there.
ทำไมมัน รวมกันหลายคลับหลายคนวะเนี่ยมีคลับเฮ้ยลงได้ไง
First score of the game.
<laughs> โคตรไกลเลยเฮ้ยฝั่งนู้นทำไมมันมีหลายคลับเลยวะเนี่ยมีซินดี้มีแบงค์แล้วก็มีอีกคนหนึ่งใครวะเนี่ย
Great pass.
บอสเหรอ
A double step back to create space.
rebound เอาเรื่อง เฮ้ยไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนนี้มันแม่นอะไรขนาดนี้ฮะ
Three-pointer landed with a bomb.
เนี่ย เคดีฮะ เออ เค ดี ไกลขนาดนั้นลงได้ไงปกติมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะมันไม่ได้มากับ center ติดอุ้ย มันไม่ได้มากับ
He fakes the shot and passes.
center buff อะ มาเลยโดนนะแบงค์บอกเลย
Nice pick and roll.
อืม
A forced shot and it hits the rim.
ตบจังหวะไหนวะเนี่ยชลูเดอร์
Great pass.
โอ้แล้ว moderate ลูกนี้เราไม่ลงนะเป็น rebound ของ
Not a good shot. He forced that one up.
เอ ดี แล้วตบไงวะเนี่ยมันชลูเดอร์ screen roll in เข้าไปแยกยิงฮะ ปึ๊บ high speed เข้าไปจังหวะนี้ยังไงอ้าวแล้วเอลเธอเด้งเดี๋ยวฮะเดี๋ยววนเดี๋ยวโอเค
That's a good shot.
พี่ว่า ไอ ดีพี่อ่ะ
He grabs the rebound with ease.
โค้ด stat มันเกินหรือเปล่า
There's only a few seconds remaining.
โคตรเท่โคตร อันตรายอ่ะคือ
Davis with the vicious slam.
มันยิงไม่ลงจริงๆนะเว้ยเล่น เอ ดี คนอื่น wide open โอกาสไม่ลงนี่คือนานๆนะเห็นสักครั้งหนึ่งอะของพี่นี่ประจำเลยอะ ขาประจำเลยอะ จ้วงมาเลย จ้วงมาเลย
Great pass.
<laughs> มาเลยยึกยึกพี่ติวด้วยพี่ติวเป็นด้วยบอกเลยอะ อุ้ยอุ้ยหลอกนี่ อะ skyscraper ฮะ
A D with Big D on that chase down block.
ดูดูไว้ ดูไว้ทีเดียวตบทีเดียวอยู่ฮะไม่ได้เปิด dominant skill ด้วยนะเมื่อกี้ แล้วนี่ครับ post up fadeaway ฮะ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the re- Anthony Davis hits the shot for two points.
confirm แต้มไป เอ ดีเอ ดี เอาเรื่องว่ะเฮ้ยวันนี้ เอ ดี เครื่องติดว่ะ โดน ระวัง steal ฮะ
Oh, he took his cornbread.
พี่การเป็น standing dunk อะ
That was a successful pick and roll right there.
screen shooter ให้ด้วยฮะ
He fakes the shot and passes.
Moderate แล้วไงใคร สนเอาใหม่ขออีกที
Perfect shot. Forced that one up.
เมื่อกี้พลาดขอใหม่หวาย โดนตกฮะ
Looks like it's a no-scoring zone.
ขอมายาย เมื่อกี้พลาด
There's only a few seconds remaining.
<laughs> ผิดพลาดเล็กน้อย ขออีกทีเออข้างนั้นเอวเธอเด้งดูผมของจริงขออีกทียาย
They'll need to make a move soon. The offense is moving up the court.
โอ้ไม่ rebound มายาย
He passes.
ขออีกทีดิเมื่อกี้พลาดแป๊บเดียว ลูกตบวายุ เจอลูกตบวายุแล้วลมมันแรง
Hey, looks like A D's issued a ban from flying tonight.
ขนาดนี้ได้ไงวะ มันตบถึงได้ไงวะ เอ ดี อ่ะผมขึ้นเลยฮะโอ้ย
Oh, he hijacked that shot.
โดนนะ
What a block.
บ้าเอ้ย นี่มันสงครามการบล็อกชัดๆ เอ้ยยิงได้ไงหนุ่ม
Nice pick and roll.
ไอ้หนุ่มยิงได้ไงอะเนี่
He grabs the rebound with ease.
ย อืมเอ้า
Easy layup for two points.
จบเลยเสียฟอร์มเจเจเลย ซินดี้เกมเด้งเหรอ อ่อนแอ
Double step back to create space.
กดทีมสามมาเหรอซินดี้ทำไมไปรวมทีมกับมีบอสด้วยมีออสตาด้วยฮะ
He passes.
เอลเทอเด้งไม่ต้องห่วงหลังสกรีนคมๆไป ต้องลงสัก
Anthony Davis hits the shot for two points.
ลูกเหรอวะ
He makes a quick step and blows perfect step back move.
เต็มมือเลยฮะ
A D with Big D on that chase down block.
เต็มไม้เต็มมือฮะ
It hits the rim but doesn't go in.
<laughs> แต่ละคนคือหรือว่ามันมา
Makes the pass after faking the shot.
รวมตี้เรา แล้วมันยิงกันไม่ลงวะ เจเจเจไวเพนก็ไม่ลงอะรอเลยผมรอเลย โอ้โห
He passes.
ไม่ขึ้นละ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move.
skyscraper ไม่เดินไม่ถึง
Takes the three, and it's good. That was a successful pick and roll.
เออ dominant skill ลงแล้วฮะ
The buzzer. Good night.
เล่นตัวโจนาสให้ดูหน่อยพี่เพิ่งมาได้ดิใครอยากดูตัวละครอะไรขอได้เลย หาห้องไม่เจอได้ไงละมุดกดปุ๊บเจอปั๊บเลยฮะเนี่ย ห้องเต็มไปหมดเนี่ยฮะบล็อกไปสามหนึ่ง steal ด้วยนะเว้ย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel